มีเผื่อแปรงฟันแมวตวยวะ โอ้ย นี่ โอ้โห เนาะ ตัวไหนนะมะลิ อันนั้นมะลิ โอ้โห โอ้ยเธอ นี่ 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 คุณนอน ดูเขานอนสบายใจเลยครับพี่น้องจ๋า โอ้โห แมวคุณ อันน้องติ๋มเขา ลูกชายเปิ้นซื้อมา นี่ เดี๋ยว โอ้โห อยู่มาเมินละ เลี้ยงมาเมินละ ตอนนี้ก็ให้แม่ดูแลครับ คนเฒ่าม่วนเหียกะ เนาะ เนาะ น้องมะลิ อันนู้นน้องอะไรอย่างก็ เอา แล้วเธอล่ะ โอ้โห ครอบครัวหนึ่งครอบครัวเลย ดู นอนกะละมังเธอสบายใจเลยใช่ไหม อากาศมันร้อนเหรอลูก อากาศร้อนเหรอ ดู ถู ถูจ้า โอ้ย ดู สบายไหมอ่ะ ร้อนเนาะ ที่เถินทำไมร้อนจังเลย ไปทั่วเลยนะเนี่ย เห็นอย่างเงี้ย ไปเจียงมงเจียงใหม่ ระยงระยองเลยนะเนี่ยเนาะ โอ้โห เนาะ <laughs> เลิศ แมวดิ แมว แมว ไม่เอา แมว ไม่เลี้ยง ไม่ดูแล้ว นู่น มาอีกแล้ว มาแล้ว เตรียมเล่นละ อ๋อ มันลุกลิกลุกนั่นนะ อันนั้นเอาไว้ให้เขาเล่นน่ะ อันนั้นน่ะ
อันนี้มันนึกว่า ไอ้ขนมมันดังเงียบๆ เลย
นั่งเงียบๆ เลยวะ
แป้งหมา
อ๋อ
เห็นปะ
แมว
แป้งหมา
แมว
แป้งที่
แมว